เด็กชายตาบอดตั้งแต่เด็ก แม่เพื่อฝึกการได้ยินของเขา ให้เขาฝึกด้วยผลไม้ทุกวัน ด้วยความพยายามของเด็กชาย แม่แทนที่ด้วยถั่วเหลืองเม็ดเล็ก ๆ เขาฟัง สามารถบอกปริมาณถั่วเหลืองได้แม่นยำ แม่น้ำตาไหลด้วยความโล่งใจ ในที่สุดหน้าต่างก็เปิดขึ้นบนดวงตาที่มีตำหนินี้ พ่อเลี้ยงติดเหล้ากลับมาบ้าน ทุบตีภรรยาของเขา เด็กชายต้องการปกป้องแม่ แต่ฉันบังเอิญไปขัดมือแม่ด้วยส้อม พ่อเลี้ยงคิดว่าการที่เด็กชายตาบอดเป็นภาระ ดังนั้นเขาจึงขายเขาให้กับผู้ค้ามนุษย์ ผู้ค้ามนุษย์ให้เด็กผู้ชายขอทานข้างถนนทุกวัน ตอนเย็นให้เด็กชายมอบเงินทั้งหมดที่ขอในวันนี้ เด็กชายชื่อรูปวง วันนี้เขาถูกบังคับให้ขอทานบนถนนอีกครั้ง ทันใดนั้นบัตรธนาคารก็ตกลงบนพื้น คุณป้าคุณทำของตกหล่น หญิงสาวเอามือล้วงกระเป๋าเมื่อได้ยิน เมื่อฉันหันกลับมาฉันเห็นบัตรธนาคารที่ฉันทำตก ขอบคุณเขาอย่างสุภาพหลังจากหยิบมันขึ้นมา แต่ก่อนที่ฉันก้าวไปไม่กี่ก้าวฉันรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ จากนั้นเขาก็ไปที่รูปวงและถาม คุณตาบอด